ให้ดูหน่อยค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมไปยิงแฟนตัวเองจนแฟนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะแล้วหลังจากยิงเสร็จก่อเหตุเสร็จเนี่ยตำรวจก็สามารถจับกุมตัวเขาได้ด้วยค่ะเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจสนดินแดงคุณผู้ชมเข้าไปตรวจสอบเลยเห็นไหมมันมีเหตุการณ์ที่มีคนยิงกันแล้วก็ได้รับบาดเจ็บดูในห้องสิโอ้โห
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ นี่ ครับเอ อเลือดเนี่ยเต็มห้องเลยนะครับ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นที่ชั้นสองของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะที่ถนนประชาสงเคราะห์แถวแถวดินแดงตรงเนี้ย
ครับ นี่ผู้ก่อเหตุครับ
แล้วพอไปตรวจสอบนะเจอแฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ยแฟนเขาเนี่ยเป็นสาวสอง
ใช่ครับ
ก็คือนายเอ่อนายอิสระจันดาอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะทีนี้เขานอนแบบจมกองเลือดอยู่แล้วอะ
อือฮึ ใช่ สาหัสแล้วนะครับ
ใช่โดนยิงค่ะยิงเข้าท้ายทอยกระสุนฝังในนัดหนึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถีถามว่าคนก่อเหตุโอ้โหเห็นคราบเลือดแล้วแบบเต็มพื้นไปหมดเลย
ครับ ครับ
คนก่อเหตุก็คือแฟนหนุ่มค่ะนายนิคมอยู่ในห้องพักเดียวกันนั่นแหละเขาไม่ได้หนีนะ
อะฮะ
เดินไปเดินมาเอาบุหรี่มาจุดสูบสูบสูบอยู่นั่นนะคะ
แล้วก็อะไรอีกครับ
หยิบน้ำกระท่อมค่ะหยิบน้ำกระท่อม
เออ เมื่อกี้เห็นเขาเปิดตู้เย็นไหมครับ?
ใช่ไอ้ที่เปิดตู้เย็นนั่นแหละหยิบน้ำกระท่อมนี่แช่ไว้เอามาจิบอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วตอนแรกอ่ะไม่ได้บอกความจริงกับตำรวจนะ
เออ ครับ
บอกว่ามีปากเสียงกับแฟนที่เป็นสาวสองเลยนำอาวุธปืนปากกายิงใส่แล้วก็เอาไปทิ้งลงท่อระบายน้ำชั้นล่างอพาร์ตเมนต์
อะฮะ คือตำรวจเค้นสอบอาวุธปืนอยู่ไหน อาวุธปืนอยู่ไหน เขาก็บอกผมเอาไปทิ้งในท่อระบายน้ำแล้ว
ใช่ เอา
แล้วทำไงรู้ไหม ตำรวจก็ต้องโอ้โฮ
งัดท่อสิ
ถอดซ่งถอดเสื้อลงไปในท่อน้ำน่งน้ำเน่าก็ต้องลงไปเพื่อที่จะ
หาอาวุธปืนแล้วคุณเห็นไหมที่ตำรวจลงไปหาแบบนี้เป็นชั่วโมงนะ
ครับ ครับ
ทำไมหาไม่เจอถ้าเกิดว่าบอกว่าทิ้งอยู่ตรงนี้ก็ต้องหาเจอสิ
เออ ครับ
งมอยู่นั่นหาอยู่นั่นควานอยู่นั่นสุดท้ายตำรวจไปค้นห้องเจอปืนไทยประดิษฐ์แบบกึ่งอัตโนมัติอยู่ตรงฝ้าเพดานในห้องน้ำ
อือฮึ อานั่นสิโกหกนะเนี่ย
อ่า
เรื่องอาวุธอะนะเออ
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวนายนิคมเนี่ยไปที่โรงพักเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำว่าเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นโต้เถียงอะไรกันกับแฟนสาวสอง
ครับ
แล้วเลยก่อเหตุแบบนี้แต่ก็โดนข้อหาล่ะค่ะพยายามฆ่าผู้อื่นถึงเอ่อแล้วก็มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องพรบอาวุธปืนด้วย
ครับ ใช่ครับแจ้งข้อหาหนักนะ
นำตัวส่งดำเนินคดีนะ
เออ เนี่ยเขาก็บอกเขาเครียดครับ ผมขออนุญาตสูบบุหรี่นะครับ
อืมจิบน้ำกระท่อมนะ
ขออนุญาตจิบน้ำท่อมหน่อยครับอืม
อืมอืม